อาตมาพระอาจารย์โกไสย จันทวิชโช วันนี้อาตมาก็อยู่ป่าช้าบ้านร่องแมก แมกหรือยังไงนี่แหละ ก็จะให้ดูบรรยากาศป่าช้าได้หลาย วันนี้เนื่องจากแบตเตอรี่มันน้อยก็เลยจะถ่ายแค่ช่วงแป๊บเดียว เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะ เหมือนเงาอะไรสักอย่าง แต่นี่ไม่ใช่วาไรตี้นะโยม มาง่ายดี จะให้ดูบรรยากาศค่ำคืนของป่าช้าแต่ละที่ว่าเป็นยังไง เนื่องจากที่นี่เป็นใกล้กับวัด ก็เป็นเรื่องปกตินะโยม มาง่ายดี ก็ทำความสะอาดดี อยู่ข้างล่างมีหมาด้วย ก็จะไม่ไปรบกวนมัน จะให้ดูบรรยากาศแต่ละที่ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็อาจจะถ่ายเร็วเพราะว่าหนึ่งก็ฟ้าก็แลบๆแมบๆอยู่ จะได้ดูบรรยากาศได้ของค่ำคืนป่าช้าแต่ละที่นะ ง่ายดี นี่เป็นป่าเหวบ้านร่องแมก แมกมั้ง ก็สังเกตก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็เป็นศาลาใหญ่เอาสมควร ก็วันนี้พระอาจารย์รู้สึกเหนื่อยก็เลยจะขอจบการถ่ายทำชมป่าช้าในประเทศไทย ก็วันนี้ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขนะ ไอ้เรื่องโควิดนี่กัก 14 วันก็ 14 วัน ไม่รู้ว่าจะ 14 วันนี้กี่วัน มัน 14 วันนี่มานานเอาเรื่องนะเนี่ย เอาง่ายดี แต่ก็น่าเห็นใจนะ เพราะว่าโควิดมันก็เยอะเลย เอาง่ายดี โลกนี้ ก็อย่างที่เห็นแหละโยม มาง่ายดี เพราะว่าหนึ่งมันก็เป็นอย่างที่โยมเห็นนี่แหละ ใครเป็นใครก็ปกป้องตัวเองเด้อ ก็ขอให้ญาติโยมนี่มีความสุขเนี่ย อาตมาไม่เกี่ยงหรอกว่ามันจะ 14 วัน จะถามว่าเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุด 14 วันนะ ก็หวังว่าวันเลือกตั้งก็คงจะไม่มีโควิดนะ เอาง่ายดี ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อ บ๊ายบายจ้ะ